โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง mr.angyee ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ น้ำตกตาดขามอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับพื้นที่นี้อยู่ในพื้นที่ตำบลนางัวอำเภอบ้านแพงน้ำตกตาดขามนี่ก็เป็นที่เที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับวันนี้ก็วันอังคารนะครับที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งเมื่อสองวันก่อนวันที่หนึ่งกับสองเนี่ยฝนลมเข้าพายุเข้าเยอะเลยแล้วก็ตอนนี้น้ำตกตาดขามมีน้ำเยอะมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับอันดับแรกเรามาดูตรงด้านทางเข้าก่อนว่าน้ำตกตาดขามท่านจะมาถึงปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องไปที่ไหนก่อนนะครับ น้ำตกตาดขามเนี่ยตรงด้านทางเข้าจะมีร้านขายของที่ผมจะพาไปดูร้านขายของนะแต่ตอนนี้มาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับเป็นจุดขายบัตรนะครับของน้ำตกตาดขามเนาะ มีทางเจ้าหน้าที่ของหน่วยพิทักษ์นะครับอุทยานแห่งชาติภูลังกาจะมาอำนวยความสะดวกแก่ทุกท่านนะครับแล้วก็ขายบัตรเนาะ
ที่เสียมพรค่ะ
พี่ศรีอมพรนะครับพี่ศรีอมพรนะฮะคนนี้นะครับตรงนี้จุดคัดกรองพี่
สมบัติอุปเสน
พี่สมบัติอุปเสนนะครับท่านนี้นะครับเป็นจะอยู่ประจำจุดคัดกรองนะครับยิงหน้าผากเอ่ยลงทะเบียนเอ่ยนะครับมีเจลล้างมือให้เนาะทีนี้เรามาถาม พี่ศรีอมพรก่อนว่า ค่าเข้าอ่ะ มันราคาเท่าไหร่ นะครับ
ค่าเข้านี้ถ้าเป็นบุคคลคนละยี่สิบบาทค่ะ ผู้ใหญ่นะคะยี่สิบบาทเด็กสิบบาทค่ะรถยนต์สามสิบค่ะรถมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาท แล้วก็ถ้าต่างชาติผู้ใหญ่นี่สองร้อยต่างชาติเด็กหนึ่งร้อยค่ะจะคิดเป็นบุคคลค่ะ
เป็นรายคนนะครับ
เป็นคิดเป็นรายบุคคลนะคะก็ถามตรงนี้ราคาถ้ามาถึงมาถึงก็
อืม
แนะนำเลยค่ะว่าถ้าจะเข้าไหมถ้าเข้าก็เล่นน้ำไม่ได้นะคะห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในอุทยาน
ฮะ เล่นน้ำไม่ได้ครับ
ค่ะยังเล่นน้ำไม่ได้ค่ะเพราะอยู่ในช่วงโควิดนะ
โอ้
มัน
โควิดนะครับยังเล่นน้ำไม่ได้นะครับ
อ่า
ไปชมความสวยงามของน้ำตกนะครับ
ชมได้ค่ะความสวยงามนะคะชมได้แต่ว่า
กินวิวเนาะช่วงนี้คนหลายบอกครับ
ค่ะ คนกับโบราณปันไดค่ะ
อืมนิดหน่อยล้อมแหลมล้อมแหลมเนาะเล่นน้ำไม่ได้เนาะ
ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะเล่นน้ำยังไม่ได้ค่ะ
<laughs> เล่นน้ำไม่ได้นะครับส่วนเวลาปิดเปิดนะครับด้านนี้ นะ เปิดแปดโมงปิดบ่ายสามนะครับ
เข้า
ปิดเข้านะบ่ายสามนะครับท่านที่อยู่ข้างในก็สามารถออกมาก็ มันก็ไม่น่าจะไม่ควรจะเกินห้าโมงนะครับเพราะว่าทางอุทยานก็จะปิดเวลาปิดแล้วเขาก็จะต้องเคลียร์เรื่องขยะเรื่องของในพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับท่านที่มาเที่ยวเนาะ ตรงด้านนี้นะครับสรุปตรงด้านนี้เป็นจุดจุดจำหน่ายบัตรนะครับตรงนี้จุดคัดกรองนะครับถ้ามาถึงยังไม่กล้าถามเจ้าหน้าที่หรือยังไม่กล้าคุยกับท่านก็ ตรงนี้นะครับ ช่วงไวรัสโควิดนะครับ ในอุทยานนี้เขาก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงนะครับต่างถิ่นเนาะพวกขยะที่ทำด้วยโฟมก็ไม่ควรจะนำเข้ามานะครับเขาห้ามเลยห้ามเลยดีกว่าทีนี้เรามาดูตรงที่ด้านร้านขายของนะครับ ปกติแล้วนะครับปกติแล้วน้ำตกตาดขามเนี่ยตรงทางเข้าน้ำตกตาดขามจะมีการจัดที่ให้ ร้านค้าภายในชุมชนเนี่ยมาขายจำหน่ายสินค้าขายของนะพวกอาหาร นะครับเครื่องดื่มอย่างเช่นพวกน้ำอัดลมน้ำเปล่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะเป็นร้านร้านร้านแต่ว่าวันนี้ เขาไม่ได้มาขายมั้งร้านหนึ่งนะก็มีอีกร้านหนึ่ง อีกอย่างวันนี้ที่ผมมานะครับเป็นวันอังคารซึ่งไม่ใช่วันหยุดเนาะ น้ำตกตาดขามที่ขึ้นชื่อก็จะมีไก่ย่างนะครับแล้วก็ปลาเผาเนาะ และ ไฮไลท์นะครับก็คือ ส้มตำ ส้มตำตาดขามนะครับตำบักหุ่งนะครับ นี่นะ ร้านนี้เป็นร้านน้องปูเป้นะครับปีนี้นะปีนี้นะสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะช่วงนี้คือร้านอีกข้างหนึ่งนะได้รับทราบมาว่าท่านไม่ได้มาเปิดร้านนะครับก็เหลือร้านนี้ร้านเดียวนะเมื่อท่านมาปุ๊บปีนี้ท่านก็มาที่ร้านนี้เลยนะครับดิ่งปุ๊บมาน้ำตกตาดขามถ้าท่านจะเอาไก่ย่างเอยส้มตำเอยอะไรเข้าไปกินนะท่านซื้อที่ร้านนี้ได้เลยนะครับราคาก็กันเองนะครับสำหรับท่านที่จะมาเที่ยวเนาะซื้อเข้าไปกินได้นะครับ มาดูบรรยากาศภายในร้านไหม นี่นะครับด้านในร้านท่านยังถ้าท่านจะเข้าไปกินข้างในก็ซื้อเข้าไปกินข้างนอกก็มีให้นั่งนะครับมีโต๊ะให้นั่งหลายตัวนะ
เดี๋ยวเขามอง เดี๋ยวเขาว่าโอ้ยคือลุง
อาทีนี้เราก็จะมาสั่งของแล้วไก่อันนี้ ตัวเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบจะมีสองรุ่น
ตัวใดร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบจะตัวเล็ก
อันนี้ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบจะตัวเล็กถ้าเป็นไม้ก็ไม้ละแปดสิบ
อ๋อครับ อันนี้ร้อยยี่สิบนะครับ
แอนร้อยยี่สิบร้อยสามสิบปกติ
ร้อยสามสิบก็ตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะครับ
จ้าตัวใหญ่นี้หน่อย
อันนี้ก็เป็น
เป็นไม้
ไม้ละ
แปดสิบ
แปดสิบบาท
มันจะครึ่ง
ปลาเลยครับ
ปลาร้อยห้าสิบมันตัวใหญ่
ปลาร้อยห้าสิบมีผักมีอันนั้นเป็นชุดเลยเนาะ
ไม่มีจ้ะ
เป็นปลาอย่างเดียวเนาะ
ปลากับน้ำจิ้ม
ปลากับน้ำจิ้มปลาเผากับน้ำจิ้มนะครับส้มตำตำมะฮุ่งนะครับครกละ
แล้วแต่จะสั่ง
อ๋อตามสั่งเลย
ตามสั่ง
เริ่มต้นนี่ก็
ห้าสิบหกสิบแค่นี้หยุดแค่นี้สี่สิบ
อ๋อ ไม่เกินไม่เกินหกสิบ
ไม่เกินหกสิบถ้าธรรมดาก็สี่สิบห้าสิบแล้วประมาณ
โอเคงั้นผมเอาผมเอาไก่ตัวนึงครับ
จ้า
ตัวตัวนี้ไก่ตัวนี้ ปลาตัวหนึ่งส้มตำ ข้าวปุ้น
ขอบคุณหนึ่ง
ขนมจีนนะครับหนึ่งเนาะเดี๋ยวเข้าไปกินในน้ำตกกันครับ
ปลาหนึ่ง
ครับไก่หนึ่งปลาหนึ่ง ตำหนึ่ง
จะมีถ้วยมีจานไหม
ข้าว ปุ้นหนึ่งบะหมี่ครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วการซื้อของกินนะครับตอนนี้เราจะซื้อของกินเข้าไปกินนะเลิกงานเราก็มาเที่ยวเนาะ ไม่ใช่อะไรหรอกคือผมเห็นว่าฝนตกเยอะ แล้วน้ำเยอะก็เลยอยากประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ขึ้นชื่อเหมือนกันอีกที่หนึ่งเลยนะน้ำตกตาดขามเนี่ย ถ้าพูดถึงน้ำตกในจังหวัดนครพนมก็ตาดขามนี่นะครับที่หนึ่งเนาะ ก็ ที่ผมซื้อไปก็มีไก่ย่างมีปลาเผามีส้มตำมีของกินเล็กๆน้อยๆส่วน จานนะครับที่นี่เขาไม่ให้เอาโฟมเข้าไปเนาะจานเราก็ มัดจำมาเนาะเช่าจานนะ หนึ่งร้อย อ๋อฮะมีลิงแล้ววะ เมื่อสักครู่นะครับเจ้าหน้าที่แจ้งว่าระวังลิงด้วย <laughs> ตรงตรงนี้ลิงลงมาเยอะนะครับเขาจะรู้นะว่าช่วงนี้ช่วงที่มีน้ำเยอะๆเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับเขามีของกินเนาะนักท่องเที่ยวหลายท่านก็เอา อาหารเอาอะไรให้ลิงกินเนาะ มันก็จะลงมาเยอะหน่อยช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ถือว่าน้ำเยอะนะครับ ระวังระวังลิงแย่งอาหาร ถ้าท่านเข้ามานะครับก็จะเจอป้ายนี้เลยระวังลิงแย่งอาหารนะตรงข้ามกับป้ายด้านนี้นะครับเป็นห้องน้ำเนาะเขาจะจัดแยกส่วนออกมาจากบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวด้านหน้านะครับมีห้องอาบน้ำด้วยนะนี่วันธรรมดาช่วงช่วงเลิกงานใหม่ๆนะตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆแล้ว ตรงนี้เขาให้ใช้รถวิ่งเป็นทางวันเวย์นะครับเข้านี่ออกนู่นด้านนี้เป็นสำนักงานหน่วยพิทักษ์อุทยานนะครับ แล้ว ทางด้านน้ำตกนะครับทางด้านน้ำตกก็จะมีศาลาแยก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 ให้ท่านนั่งด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะไปนั่งตรงริมน้ำเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเบอร์นะครับสายด่วนแจ้งเหตุฉุกเฉินนะภัยธรรมชาติเอ่ยนะหนึ่งสามหกสองกับหนึ่งหกหกเก้านะครับอุบัติเหตุเนาะ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะตรงบริเวณน้ำตกตาดขามนะครับจากตรงที่ขายบัตรผมเดินเข้ามานะใช้ระยะทางประมาณ ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ สองถึงสามร้อย เมตรก็มาถึงแล้วตรงนี้นะครับน้ำตกตาดขามเนาะสำหรับบริเวณน้ำตกตาดขามนะจะเป็นลานกว้างให้ทุกท่านสามารถนั่งชมทัศนียภาพอันสวยงามของน้ำตกตาดขามนะตอนนี้ตอนนี้นะครับเขา ยังไม่ให้เราเล่นน้ำซึ่งน้ำใสมากๆพอไม่มีคนเล่นน้ำปุ๊บน้ำโคตรใสเลยบอกเลย ทัศนียภาพต่างๆพื้นทรายราบเรียบนะครับ ขยะไม่มีนะครับด้านในเนี่ย บริหารจัดการดีมากครับ อุทยานแห่งชาติภูลังกาครับ สวยไหมเดี๋ยวมาดูน้ำตกกันครับ เป็นไงน้ำตกตาดขามครับ สวยมาก เห็นตรงน้ำตกตาดขามไหมจะมีหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นชั้นที่สองอ่ะตรงด้านล่างของน้ำตกนะครับ จะสามารถเข้าไปนั่งเล่นได้นะมันเป็นโพรงนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมาชมทัศนียภาพอันสวยงามของที่นี่นะครับน้ำใสปิ้งเลยมองเห็นพื้นเพราะเราเล่นไม่ได้คนเล่นไม่ได้ปุ๊บเนี่ยน้ำน้ำก็เลยใสมากไม่มีใครไปกวนให้ ฝุ่นละอองมันคลุ้งขึ้นมานะครับ สวยป่ะ โคตรสวย ให้ดูภาพชัดๆแล้วกัน ครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนกลับบ้านเนาะ ก็มีของที่เราซื้อมานี่แหละที่นั่งก็มีนี่พิซซ่า พิซซ่าของร้าน
บายกุ้ง
พิซซ่า บาย กุ้งเหรอ
ซอยใบกุ้ง
เมน พิซซ่า บาย กุ้งนี่มีสองหน้านี่เหรอ
ปกติก็จะมีหลายหน้านะครับแต่ที่เอามานี่ก็คือหน้าซีฟู้ดแล้วก็จะเป็นฮาวายเอียนนะครับ
ซีฟู้ดอันไหนอันไหนซีฟู้ด
ซีฟู้ดจะเป็นตัวด้านบนนะ
โอ้ซีฟู้ดมีอาหารทะเลนะครับ
ครับจะมีกุ้งมีหอยมี
อ๋อ
ปูอัดนะครับ
อันนี้
ส่วน เป็นฮาวายเอียนนะจะมี สับปะรดมีไส้กรอกแล้วก็ แฮมครับ
โอ้โห แล้วมีบริการส่งไหมครับ
ปกติก็จะมีบริการส่งในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับไม่มีคิดค่าบริการส่งครับ
อำเภอบ้านแพงนครพนมนะครับแล้วก็พิซซ่ามีขนาดมีกี่ขนาด
ขนาดเดียว พิซซ่าจะมี เอส เอ็ม แอล
Large L หนึ่งร้อยสามสิบเก้า M เจ็ดสิบเก้า S ห้าสิบเก้านะครับสามราคานี้เนาะสั่งได้นะครับมีโปรโมชั่นไหม
ช่วงนี้นะครับถึงวันที่ สิบหก เดือนสิงหานะครับถ้าซื้อครบ เก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับจะมีสิทธิ์แลกซื้อไซส์ขนาด หก นิ้วจะแลกซื้อในราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับ
สี่สิบเก้า บาทนะครับถึงวันที่สิบหกสิงหา
ครับ
ถ้าซื้อครบ
เก้าสิบเก้า บาท
ซื้อครบเก้าสิบเก้าบาทภายในวันที่สิบหกสิงหานี้สามารถแลกซื้อไซส์ S นะครับในราคาสี่สิบเก้า
สี่
บาทนะครับโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยมาดูน้ำตกกันอีกทีครับ แมน
ครับ
พิซซ่ากินกับตำมะฮุงได้บ่แมน
พิซซ่านะครับอยากจะบอกไว้เลยว่ากินกับอะไรก็อร่อยนะครับกับกินกับอะไรก็อร่อย
กินกับส้มตำได้ไหมพิซซ่า
ได้เหมือนกันครับ
เหมือนกัน เหมือนกันลองดูนุ้ยนุ้ยลอง นี่นะครับพิซซ่านะ เดี๋ยวดู นี่ส้มตำ โอ้โห โอ้โห อร่อยไหมครับ
แซ่บไหม
แซ่บเนาะ
คือผมลองมาแล้ว
โอ้ลองมาแล้วผมลองมาแล้ว
ผ่าน
อร่อยมากอ๋อโอเค ครับตรงนี้เป็น สะพานทางเชื่อมเพื่อที่จะเดินไปที่น้ำตกนะครับ นี่เป็นสะพาน สะพานแบบสะพานแขวนเนาะใช้สลิงเส้นใหญ่แขวนนะครับ เนี่ยห้ามลงเล่นน้ำช่วงนี้เขาห้ามลงเล่นน้ำนะครับเพราะว่าเป็นช่วงอของการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ สะพานนี้ก็จะข้ามห้วยเล็กๆต่อลงไปห้วยขามของตำบลนางัวนะครับนี่เขย่าหน่อยนะ ไม่รู้ภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนเดินปุ๊บมันจะเขย่าเขย่านะฮะ มามามา โอเค เมื่อท่านท่านเดินมาจนถึงสุดทางสะพานนะครับด้านขวา ก็จะเป็นทางไปที่วัดนะครับ วัดนะจะเป็น จะเป็นวัดนะครับมีพระอยู่นะวันนี้เราจะไปด้านทางซ้ายนี่ก่อนเพื่อที่จะไปดูที่น้ำตกก่อนนะ คลิปนี้ผมจะแนะนำตรงน้ำตกก่อนนะครับ ตรงด้านนี้เป็นทางเดินเลาะด้านข้างน้ำตกนะครับ ท่านที่มาก็ให้ ระวังลื่นด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นพื้นที่ชื้นมีตะไคร่น้ำนะครับเกาะตามหินเนาะ เดินมาท่านอาจจะลื่นได้นะครับ เวลากระแทกมานะพื้นมันเป็นหินนะฮะมันก็จะเจ็บ มากหน่อยนะครับ <coughs> นี่ มาครับมาครับ น้องนิกตากล้องเขาบอกว่าตรงนี้จะสวยกว่า เสียงอาจจะดังหน่อยนะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะแต่ผมจะพูดดังๆเข้าไว้แล้วกัน สวยไหมครับ
สวยค่ะ
สวยค่ะ มาจากทางไหนนะครับ
บึงกาฬค่ะ
จากบึงกาฬเนาะนี่มาจากที่บึงกาฬก็มีอ๋ออยู่ที่นี่นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
รีวิวเหรอคะ
ครับผม
อันนี้ก็รีวิวไปลงเพจเหมือนกัน
เอาละครับโอ้เพจอะไรครับ
การท่องเที่ยว
บึงกาฬท่องเที่ยวเนาะ ของผมช่อง Mr.Angyee นะครับ ครับสำหรับการพาเที่ยวชมน้ำตกตาดขามวันนี้ผมก็จะขอจบลงตรงนี้นะครับตรงนี้เสียงดังนะผมก็จะพยายามพูดเสียงดังๆเข้าไว้ก่อนละกันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือกดติดตามนั่นเองนะครับถ้ากดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในครั้งต่อไปทันทีที่พวกเราเอาคลิปลงปุ๊บท่านจะได้ดูเป็นคนแรกเลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับท่านที่ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่อั้งยี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้คนทั่วไปนะครับได้ทราบด้วยว่าขณะนี้น้ำตกตาดขามอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเนี่ย น้ำเยอะเลยด้วยสวยด้วยสามารถมาเที่ยวมาชมได้นะครับช่วงนี้ก็คือยังไม่ให้เล่นน้ำเนาะก็เข้าใจอยู่ว่าอยากจะมาเล่นน้ำเราก็ระมัดระวังช่วยกันนะครับการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิดมันน่ากลัวนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณและสวัสดีครับผม
สวยอยู่นะ แต่ต้องขึ้นชั้นบนอีกน่ะ